เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างกองทหารโคลนของสาธารณรัฐกาแล็กติก และหุ่นรบในซีรีส์ B1 ของฝ่ายแบ่งแยกดินแดนคำสั่ง 66 ถูกประหารชีวิต และโคลนที่เคยต่อสู้กับเจไดพาดาวันที่ชื่อเจ หันอาวุธใส่เขา พาดาวันหลบหนีไปตามทางเดินของโรงงาน และตกลงมาจากราวบันได สร้างความเสียหายแก่ไลท์เซเบอร์ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองตกลงมาในยานที่เป็นบ้าน กีเซอร์ถามว่าเจ้าเป็นอะไร เจพยายามจะตอบแต่ก็เงียบไว้ ต่อมาเจก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีของกีเซอร์ ชื่อ Star Waver เขาทำหน้าที่เป็นนักร้องนำของวง กีเซอร์เล่นเสียงเบสที่ลุกเป็นไฟ ในขณะที่แลนเอเลี่ยนที่มีลำตัวหลายตัวเล่นกลองคลัสเตอร์อเนกประสงค์ หุ่น K344 ชื่อเคอร์ตี้เล่นกีตาร์ไฟฟ้า ดรอย V5 มีหน้าที่จัดการและ mix เสียง